น้ำมัน บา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  บาบา น้อย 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 ไม่เปลี่ยนไป เฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ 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 เอ้ย สิเอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เปิดค่อย
ๆ ค่อยๆ นะครับ
เปิดเป็นทาง
อย่าครับ อย่าครับ
โอ้ย
อย่าครับ เฮ้ย ทำมานี่
จ๊ะเอ๋ มึงสิ พี่ชายตัว มันเป็นอีหยัง ฮะ
พี่ชายโตซะ
พี่ชายหลาเป็นอีหยัง ถามเบิ่งดู มันคือนอนคือเฉย บ่มักนอนครับ สงสัยสิมักนอนครับ ฮะ
น้อยๆ มานี่น้อย น้อย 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 น้อย
น้อย ไปแล้ว มันลุกแล้ว บัวลุกแล้ว บัวลุกแล้ว ไปไสบัว เบิ่งแมวบ่ เขาหนีจากไปแล้ว หึ หึ เขาหนีไปแล้ว เอ้า เขาหนีไปแล้ว เขาหนีไปแล้ว เฮ็ดไงเฮ็ดนี่เฮา เยือนสองคน เฮ้ย ชึบ สไลเดอร์ เนี่ยกูเหลือไอ้สิทธิ์ ตก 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 มาไหน มาไหน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกือบตกเมื่อกี้ โอ้ เฮ้ย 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 อิหยัง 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 อย่า อย่า นี่ เอาไปนี่เอา บ้า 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 กำลังหัดเว้า เออ ไปไส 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 เอ้ย พี่ โอ้ยเนาะ เก่งอีหลีว่ะ หาทางออกให้ได้อีหลีมั้ย หรือนี่ยังสายชาญฮะ หลับเลย หลับเลย หลับ หลับเลย โอ้โห ต้นตรงนี้ หลับเลย หลับเลยเลย บา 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 ใหญ่ไปใส่ ฮะ ตกดิอีหล่า ตกดิ ตก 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 มันสิตก สลับไปแล้ว เอาไปสิ สิข้านได้บ่สิเอา เออ แล้วมันบอก เขาใส่กินนมแล้ว มีนม เฮ็ดคืออีหลีวะ เฮ้ย กินได้ไหม เออ พันกวินนะ พันกวิน อีกอดขนมผีอ่ะ แกจุบขนมผีเนาะ ไปไหนอีก ฮะ เยอะ โคตรเท่เลยพี่ FC เลยครับ ไปใส่ ไปใส่ มานี่ มานี่ ไปใส่ ไปใส่ ดู เป็นอย่างนี้เนาะ เอา เป็นนายเจ้าของเนาะ อ้าว รู้เรื่อง เออ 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 อิหยัง ฮะ อิหยัง เป็นหยัง เป็นจั่งใด ไปข้างนอกติ ไปบ่ เออ โอ้ย ดังปอกเลย อ้าว ออกมาข้างนอกแล้ว พี่ชายเมียน่ะ มันคือ พยานอยู่หม่องอันนั้นดิ เตียงอันดิ ไอ้หม่องโต๊ะที่หานั่งอันดิ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อรู้ว่าจะไปโรงเรียนครับ ดู พรุ่งนี้เหรอ ครับพี่อะ มื้ออื่นบ่
คือบ่เปิดไฟ
เปิดแล้ว
เอาสิ
เฮ้ย เยอะเยอะเยอะ ไปกูแค่ตัวเลย ไปบอกกี่ไส้หลายแล้ว อีกละ งง งงอยู่ เขาเฮ็ดอิหยังกัน งงอยู่ งงอยู่ นะ ตกดี ตกดี แต่ก็อีหยัง
ลงเด้อ สิพาลงเลย หมงเลย โอ้ยหนอ มันเป็น
เอ้า มันจะเอาหัวหมงอีกแล้ว นั่น อย่า เจ้าของหัวหมง เออ เอาแล้ว อย่า เออ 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 ข้างไหน แบบ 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 อืม อืม อ้าวคือว่าโฟกัสเหรอสู ไป เฮ้ยเต็มมือเต็มมือเดี๋ยวขอปากมัน เฮ้ยออก มาสิหมกเลย เดี๋ยวผมจับน้องกันดีครับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยครับ